สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะ กับปูเป้พักนันในช่วงประเด็นสังคมค่ะ คุณผู้ชมคะท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้นะคะ ที่เราทุกคนต่างล้วนแล้วก็ต้องปรับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวระหว่างองค์กร หรือว่าการปรับตัวระหว่างบุคคลนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับเรื่องราวของการปรับตัวของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปคุณผู้ชมจำได้นะคะ เราเคยพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่นี่แล้วนะคะ ภายในนะคะมีพื้นที่กว้างใหญ่แล้วก็ยังมีสัตว์เป็นจำนวนมากมายค่ะ แต่แน่นอนท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะ ที่ทุกหน่วยงานต่างก็ต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะคะ ช่วงนี้ก็มีการปิดทำการชั่วคราวนะคะ เพื่อเป็นการลดความแออัด แต่ทำให้สวนสัตว์เปิดแห่งนี้นะคะ ก็ต้องขาดรายได้ไปเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ที่ตอนนี้ก็ไม่มีรายได้เนื่องจากไม่มีนักท่องเที่ยวนั่นเอง แต่จะทำยังไงดีในเมื่อทุกๆวันนะคะ สัตว์เหล่านี้ก็ต้องกินอาหาร และอาหารนั้นก็มีต้นทุนมากมาย แถมยังต้องมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความเรียบร้อย แล้วก็ดูแลสัตว์เหล่านี้ด้วยนะคะ อยู่ในสวนสัตว์ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ว่าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแห่งนี้เขามีการปรับตัวอย่างไรค่ะ แต่ระหว่างที่เรากำลังรอสายเข้ามานี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับคุณปล้างคุณต๊อบไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะย้อนความทรงจำกันนะคะ ว่าครั้งหนึ่งที่เราเคยไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเรามีความประทับใจอะไร แล้วก็มีสัตว์อะไรที่ทั้งสองท่านประทับใจกันบ้าง คุณปล้างคุณต๊อบจำได้ไหมคะ
อ่าสวัสดีพี่ปูเป้ด้วย
โอ้
สวัสดีค่ะ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเป็นอีกเทปหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามีความสุขนะจริงๆเนี่ยทั้งพี่ปูเป้ผมแล้วก็คุณต๊อบเนี่ย
อืม ใช่
ครับ
เป็นเทปที่เราได้ไปถ่ายรายการร่วมกันด้วย
ใช่
สนุก
นะครับ
ค่ะ
มาก
สนุกมากช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีโควิด
อืม
สิบเก้า แล้ว แต่ว่าเป็นช่วงของการแพร่ระบาดรอบแรกซาไป
คือ
ใช
คือยังไม่ได้แบบเดือดเหมือน
่ อืมใช่ค่ะ
รอบนี้นะฮะ อย่างผมเองเนี่ยคือผูกพันกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วผมเนี่ยกล้าพูดเพราะว่าผมมาเป็น
ครับ
อ่า
คนที่เขาเรียกว่าเป็นยื่นเรื่องกับทีมงาน
โอ
ครับ
ว่าอยากจะไปเพราะผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ
้
เจ้าหมูตุ๋นอยู่
ค่ะ
อ่าขาหมูแอนเดอร์แก๊ง
หมูตุ๋นคือฮิปโปแคระฮิปโปโปเตมัส
ครับ
อืม
แคระนะครับที่อยู่ในสวนสัตว์นะคือผมถึงขั้นว่าเป็นเขาเรียกว่าผู้สนับสนุนนะครับเป็นพ่อยก เดือนละเจ็ดสิบเก้าบาทคือเขาจะมีเขาจะเดี๋ยวนี้พวกเพจเหล่านี้เขาจะเปิดเป็นพื้นที่ให้
<laughs> รักอื ม ค่ะ
คนเหมือนกับว่าคนที่รักสัตว์หรืออยากจะช่วยเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
โอนเงินเพื่อสนับสนุนพวกค่าอาหารให้กับ
อ่า
ครับ
เหล่าบรรดาสัตว์ต่างๆนะก็จะมีทั้งฮิปโปโปเตมัสนะฮะหมูตุ๋นตอนนี้เขามีน้องสาวแล้วชื่อหมูหวาน
ใช่ค่ะ อ่
ครับ
และอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันคือคุณแฟลชคุณแฟลชนี่เป็นตัวสล็อต
า อ่า
นี่ไงฮิปโปนี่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 
อืม
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบแห่งการใช้ชีวิต slow life เนาะเออ
ใช่
นี่โคอาล่านะ
โคอาล่านี่หมีหมาเอ้ยหมีขอไหม
ครับ เอ่อมีทั้งหมีหมาหมีขอนะฮะ
หมีขอ
ซึ่งก็เป็นกิมมิคของที่นี่เหมือนกัน
อ่า
ส่วนผมอ่ะตอนนั้นน่ะ
อืม
อยากไปดูเจ้าคาปิบาร่านะ
เออเออ
อืม
แล้วก็น่ารักสมใจจริงๆนะคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันก็กระทบพอสมควรเลย วันก่อนผมเห็นโพสต์หนึ่ง
เออ
ค่ะ
ในเพจขาหมู
เออเออ
and the Gang ที่คุณต๊อปติดตามอยู่นี่แหละนะฮะ
เออ
เป็นโพสต์นี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยเขาโพสต์เรื่องของเพนกวินนะคุณผู้
โอ้
ค่ะ
ชม แล้วเขาบอกว่านี่คือภาพบรรยากาศ คือเพนกวินออกมาต้อนรับรอรับนักท่องเที่ยวอะครับ
แต่ไม่มีคนดู
แต่ไม่มีคนดูเลย แล้วมีคนดูคือคนที่ถ่ายรูปเนี้ย
อืม คนเดียว
เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
โถ
ในโพสต์นี้ระบุว่านี่เป็นผู้ชมเพียงคนเดียว
คนเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีอิโมจิเพนกวินอยู่นะฮะสองตัว ดูคุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่เพนกวินยืนกันหน้าสลอนเลยนะฮะ แต่ไม่มีคนดูครับ น่าสงสาร
เออ
อืม
มากๆ คือหลายคนก็อยากไปเที่ยวนะ แต่ก็เข้าใจว่าโควิด
แต่มันไปไม่ได้
สิบเก้า เนี่ยมันก็ทำให้เดินทางค่อนข้างยากลำบากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเนี่ยคู่เนี้ยนะฮะคุณแม่เจน่านะกับน้องหมูตุ๋น
อืม
คุณจำได้ยังไงอะผมว่าหน้าตามันก็เหมือนกันทุกตัวนะคุณต๊อบ
ค่ะ เออนั่นสิเขารักของเขาไงคุณต๊อบเขาชอบฮิปโป
แล้วก็ เนี่ย เออนี่
อันนี้หมูตุ๋นเนาะใช่ไหมฮะ
อันนี้น่าจะหมูหวานถ้าเป็นภาพใหม่เนี่ยคือเป็น
โอ้มีหมูหวานอีก
เป็นหมูหวานแล้วเป็นน้องสาวหมูตุ๋นโอเคอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องปรับตัวกันนะ
อ่า
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปแต่ก็ต้องปรับตัวนะพี่ปูเป้
อืมอืมเอาละค่ะก็ขอบคุณคุณปล้างคุณต๊อบมากๆเลยนะคะที่มาร่วมกันรำลึกถึงประสบการณ์ดีๆนะคะที่เราได้ไปเที่ยวร่วมกันเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อาจจะเคยไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีสัตว์ตัวไหนนะคะเป็นสัตว์ในใจก็เขียนมาบอกเราได้นะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะพร้อมแล้วที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะคะเช้านี้นะคะขอต้อนรับนะคะคุณอรรถพรศรีเหรันนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยอยู่ในวิดีโอคอลกับเราแล้วสวัสดีค่ะ เป็นโฟนอินนะคะวันนี้ขออภัยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะอ่ะ ขออนุญาตสอบถามถึงสถานการณ์ของสวนสัตว์ในตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับก็แบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
ส่วนที่เราต้องดูแลสัตว์ป่า ที่เราดูแลอยู่ทั้งทั่วประเทศนะครับที่เรามีอยู่ด้วยกันหกแห่ง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่ง การดูแลสัตว์ป่าเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลอย่างดีทั้งอาหารการกินการตรวจสุขภาพการดูแลเฝ้าระวังและรวมถึงการเกิดใหม่ของลูกสัตว์ชนิดต่างๆด้วยก็ยังเป็นไปตามมาตรฐานที่สวนสัตว์ต้องดูแลอย่าง
ค่ะ
อย่างดีนะครับส่วนสถานการณ์ที่สองสถานการณ์เป็นไงบ้างในเรื่องของช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเหมือนกันทั้งประเทศก็คือผู้เข้าชมสวนสัตว์ลดน้อยลงไปอย่าง
อืม
อย่างน่าใจหายนะครับเพราะว่าบางสวนสัตว์เองก็
ค่ะ
ต้องปิดตามมาตรการของสบคบ้างของจังหวัดบ้างนะครับตามสถานการณ์การแพร่ระบาดบางสวนสัตว์ถึงแม้จะยังเปิดอยู่ก็มีคนเข้าชมไม่มากนักนะครับด้วยการเดินทางที่ไม่สะดวกนักทำให้สถานการณ์การเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ติดขัดนิดหน่อยนะครับรายได้ที่องค์การสวนสัตว์เคยได้จากค่าบัตรผ่านประตูก็ แทบจะไม่ค่อยมีเข้ามาครับ
อืมทีนี้ในเมื่อรายได้ลดลงแต่ว่ารายจ่ายอาจจะคงที่หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยตอนนี้เรามีการบริหารจัดจัดสรรเงินยังไงอะคะ
ในในเรื่องของการบริหารงบประมาณเนี่ยนะครับผมเรียนท่านผู้ชมและท่านพิธีกรทั้งสองท่านทราบอย่างนี้ครับว่า องค์การสวนสัตว์เนี่ยยังเป็นหน่วยงานของรัฐซึ่งก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่ง
อืม
ที่รับการสนับสนุนจากรัฐบ้างแล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันเองส่วนหนึ่งก็ต้องมีรายได้ที่มาจากการเที่ยวชมสวนสัตว์เอามาสนับสนุน
ค่ะ
เรื่องของการดูแลสัตว์ป่าดังนั้นเนี่ยเราบริหารสองส่วนครับก็คือพยายามดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างเช่นประหยัดค่าสาธารณูปโภคประหยัดเรื่องของการใช้สอยซ่อมแซมบ้างบางส่วนก็ยังพยายามควบคุมให้ได้อยู่ในในงบประมาณแต่บางส่วนที่เราต้องใช้เต็มที่ก็คือค่าอาหารสัตว์ค่ายารักษาโรคค่าบุคลากรพวกนี้เราจะต้องใช้อย่างเต็มที่ตามกำลังที่เราต้องดูแลอยู่
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อไม่มีรายได้จากการเที่ยวชมเนี่ยเราก็เลยนึกถึงโครงการขึ้นมาโครงการหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เป็นกองทุนสาธารณสุขที่เราเคยมีอยู่เดิมเนี่ยเอามาใช้ใหม่ก็คือการเปิดให้ผู้ที่ชอบสวนสัตว์เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ป่าของเราด้วยนะครับตั้งเป็นกองทุนไว้ในยามขาดแคลนเนี่ยเราก็สามารถที่จะหยิบเอาเงินจากกองทุนเนี้ยมาสนับสนุนเรื่องที่เราจำเป็นได้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือภาพรวมของสวนสัตว์ทั้งหมดที่มีทั้งหกแห่งในประเทศไทยนะคะทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันบ้างนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือคุณเทวินรัตนวงศวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะคุณเทวิน สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านพิธีกรนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนสอบถามนิดนึงนะคะว่าแล้วตอนนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก็สำหรับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ใน ช่วงนี้นะครับ ก็ก็งดให้บริการอยู่นะครับ ตามคำสั่งของกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม
ก็ ในการปรับตัวนะครับ ก็ในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับ เราก็จะมีแผน ให้ในการพัฒนาสวนสัตว์ในช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามความสะดวกสบายเมื่อเมื่อกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
ค่ะ
นะครับส่วนในเรื่องของสัตว์นะครับก็ตามที่ท่าน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ได้ได้ ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็คือเราดูแลสัตว์ตามสวัสดิภาพนะครับทั้งชีวิตความเป็นอยู่ทั้งด้านสุขภาพนะครับทั้งเรื่องของสวัสดิการนะครับก็ยังดูแลเขา ดี ตามมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวมากหรือน้อยหรือไม่ได้ให้บริการก็ต้องดูแลเขาอย่างดีเหมือนเดิมครับตามมาตรฐานครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากสัตว์ที่ได้รับการดูแลตามมาตรฐานแล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ล่ะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวลดลง แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องมาดูแลสัตว์ด้วย เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังคงมาทำงานกันเต็มกำลังเลยไหมคะ หรือว่ามีการ work from home บ้าง
ก็สำหรับ สวนสัตว์ในภูมิภาคทั้งหกแห่งนะครับ ร้อยละเกือบร้อยละร้อยนะครับยังยังมาปฏิบัติงานปกติ
ค่ะ อืม
นะครับไม่ไม่ได้ work from home นะครับเพราะว่า งานของเรามันเป็นงานดูแลพื้นที่งานดูแลสัตว์ดูแลความสะอาดอะไรพวกนี้ครับต้องต้องมาครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าตอนนี้มีโครงการอุปถัมภ์สัตว์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ในในภาพรวมนะทั้งทั้งทั้งสวนสัตว์ทั้งหกแห่งตามที่ท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ได้นำเรียนไปเบื้องต้น ทีนี้ในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองนะครับก็ เราก็ดำเนินการเป็นโครงการ ปันสุขนะครับ เพื่อเพื่อนเพื่อนสัตว์ป่า นะครับอันนี้ก็จริงๆถ้า นักท่องเที่ยวเองนะครับ อาจจะมีสัตว์ที่ชื่นชอบอยู่ในใจนะครับหรือว่า อยากจะ อุปถัมภ์สัตว์ชนิดใดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีส่วนกลางเหมือนเดิมกันเหมือนที่ท่านผู้อำนวยการรังสัตว์นำเรียนก็คือกองทุนเพื่อหมีแพนด้า นะครับตามเลขที่บัญชีที่ปรากฏนะครับแต่ในส่วนของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยนะครับเพื่อ ให้นักท่องเที่ยวนะครับหรือว่า ผู้ที่มี ความประสงค์อยากจะอุปรักการะนะครับสัตว์ป่าในสวนสัตว์ก็สามารถที่จะ ใช้แพ็กเกจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่แพ็กเกจนะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับแพ็กเกจแรกก็จะเป็นการบริจาคตามอัธยาศัย นะครับอาจจะบริจาค หนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทร้อยบาทอันนี้ตามอัธยาศัยเลยนะครับแล้วก็ทางสวนสัตว์เองนะครับก็จะมีประกาศนียบัตรให้ นะครับแพ็กเกจที่สองนะครับก็จะเป็น บรอนซ์นะครับท่านที่บริจาค หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะได้รับ ของที่ระลึกนะครับแล้วก็เป็น Zoo Member ให้นะครับ ส่วนที่สามเองก็จะเป็น Silver Package นะครับถ้าท่านบริจาค ห้าพัน บาท นะครับก็จะได้ ของที่ระลึกได้ Zoo Member ให้นะครับแล้วก็แพ็กเกจสุดท้าย นะครับก็จะเป็น Gold Package นะครับตรงนี้ก็จะได้เหมือน สามแพ็กเกจที่ผ่านมาแต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็จะมี รถกอล์ฟให้บริการฟรีรวมทั้ง มีเจ้าหน้าที่นำชมสวนสัตว์เป็นเป็น กรณีพิเศษนะครับสำหรับ Gold Package ซึ่งท่านบริจาค หนึ่งหมื่น บาท นะครับก็ก็ขออนุญาตนำเสนอแพ็กเกจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับแต่เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับก็ เข้ากองทุนหมีแพนด้าเพื่อหมีแพนด้าทั้งหมดแล้วก็เพื่อดูแลสัตว์ป่าในองค์การสวนสัตว์ครับผม
โอ้เอาละค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ แพ็กเกจกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะร่วมบริจาค แล้วก็อยากจะช่วยดูแลสัตว์ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้นะคะ ทางช่องทางที่ได้ โชว์ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับเช้านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งคุณเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และคุณอรรถพรศรีเหรัน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวของการปรับตัวของสวนสัตว์ในประเทศไทยในปัจจุบันให้กับเราได้ฟังขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมเช้านี้ในช่วงประเด็นสังคมค่ะ อีกสักครู่นะคะ กลับมาพบกันในช่วงสีสันวาไรตี้สักครู่เดียวค่ะ